ฮัลโหล ในวันนี้นะฮะเราจะมาสร้างเกมบันไดงู แล้วก็บูรณาการนะฮะความรู้กับวิชาการเรียนต่างๆ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะทำบูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์นะฮะ แล้วเราก็จะเพิ่มนะครับกติกาพิเศษนะฮะอย่างเช่น พอเราเดินไปถึงงูเนี่ยปกติมันจะต้องตกลงมาข้างล่างใช่ไหมฮะหรือว่าเดินถึงบันไดจะต้องขึ้นไปข้างบน แต่เราจะต้องตอบคำถามก่อนนะฮะโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะเราไปทำกันเลยครับไปกันเลย อันดับแรกนะฮะเราเข้ามาที่ Canva นะครับ เราจะมาใช้ฟังก์ชัน Canva AI ตัวนี้นะครับ เมื่อเรากด Canva AI แล้วนะครับ เรามากดที่เขียนโค้ดให้ฉันหน่อย หลังจากนั้นนะฮะเราวาง prompt ตัวนี้ลงไปนะฮะ prompt นี้ผมจะไว้ที่ลิงก์ใต้คลิป โดย prompt นี้นะครับจะบอกว่าเราจะสร้างเกมบันไดงูนะครับ แบบตารางนะฮะมีตัวเลข0ถึง100นะครับ แล้วก็เริ่มจากการเลือกผู้เล่นนะครับ มีตัวเลือก 2 คน 3 คน 4 คนนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าลงชื่อตามจำนวนผู้เล่นที่เลือกนะฮะ แล้วก็กำหนดกติกานะครับ โดย 1 ทอยลูกเต๋าและเดินตามจำนวนช่อง 2 มีช่องสีพิเศษ มีคำถามให้ตอบนะครับ ซึ่งผมจะพิมพ์ต่อลงไปตรงนี้ครับว่าคำถามนั้นเนี่ยให้เป็นคำถามเกี่ยวกับคณิตศาสตร์นะฮะเรื่องบวกลบคูณหารนะครับ แล้วก็ถ้าตอบถูกนะครับให้ขึ้นบันไดนะครับ หรือไม่โดนงูกัดนะครับ แต่ถ้าตอบผิดนะครับ ให้ตกลงตามงูนะครับ หรืออดขึ้นบันไดนะครับ แล้วก็ 5 สุดท้ายนะครับ เมื่อไปถึงช่องที่100ก็เป็นผู้ชนะนะครับ เรากดส่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอนะครับแชท <laughs> ไม่ใช่ Chat GPT หลังจากนั้นเราก็รอ Canva AI นะครับ เขียนโค้ดให้เรานะครับ ซึ่งผมต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการเขียนโค้ดทุกครั้งจะเป็นการเขียนใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเพื่อนๆจะเอา prompt นี้ไปวางแล้วจะได้เกมเหมือนผมเป๊ะๆสีเดียวกันไม่ใช่นะ มันจะสร้างขึ้นมาให้ใหม่นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะฮะเห็นไหมเกมบันไดงูนะครับ มีเลือกผู้เล่นตามที่เราบอกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันฮะผมเลือก 2 ผู้เล่นนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อลงไปเป็น A กับ B กดเริ่มนะครับ อันนี้เป็นหน้าตัวอย่างนะฮะ นี่ครับ มีผู้เล่นสีฟ้ากับสีแดงนะฮะ สีแดงคือ A สีฟ้าคือ B นะครับ ตาแรกเป็นตาของ A นะครับ กดทอยลูกเต๋านะฮะเพื่อเดินนะครับ นี่ได้ 5 เห็นไหมครับ A ก็จะเดินไปนะครับ แล้วก็ถ้าทอยอีก B ก็เดินไป มีกติกาดูด้านล่างด้วยนะครับ ถ้าเราโอเคแล้วก็กดใช้ในดีไซน์นะครับ เสร็จแล้วก็จะถูกเซฟมาลงใน Canva ใน Account ของเรานะครับ กดที่เผยแพร่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็กดเผยแพร่เว็บไซต์นะครับ ระบบของเขาก็คือจะเป็นลักษณะของเว็บแอปนะครับ ถ้าเราเล่นบนเว็บเนี่ยจะมีความเสถียรมากกว่านะครับ โอเค ตอนนี้เว็บไซต์เกมบันไดงูของเราเผยแพร่แล้ว เราคัดลอกลิงก์เอาไปให้เพื่อนๆ เด็กๆเล่นได้นะครับ หรือว่าเราจะกดดูเว็บไซต์ของเราตรงนี้ก็ได้นะฮะ อ่ะ เรามาลองเล่นกันดูนะครับ เราจะเลือกเป็นการเล่นแบบ 2 คนนะครับ คนแรกนะผมจะให้ชื่อว่ากอไก่นะครับ คนที่ 2 สีฟ้าผมจะให้ชื่อว่าจอจานนะครับ โอเค เรากดเริ่มเกมนะครับ นี่นะฮะ นี่เราเริ่มต้นมานะครับ จะอยู่ที่ช่อง0นะครับ ตาแรกเป็นตาของกอไก่สีแดงนะครับ กดทอยลูกเต๋านะครับ โอเคได้2ครับเดินไปฮะ แล้วก็เป็นตาของจอจานนะครับ ก็ให้เด็กๆผลัดกันเล่นแบบนี้นะครับ เดินไปนะ แล้วก็กลับมาที่ตาของกอไก่นะครับ นะฮะ แล้วก็ผลัดกันเดินทีละตาแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ จอจานนะครับตกช่องคำถามนะครับ ช่องบันไดนะสีเขียว ตอบถูกนะครับ เห็นไหมคราวนี้เขาบอกว่าถ้าตอบถูกก็คือบวก 31 นะครับ เดินไป 31 ช่องเลยนะครับ เดินไปนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีข้อความแจ้งเตือนด้วยว่าตอบถูกต้องนะฮะ แล้วก็ผลัดกันเดินไปอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นช่องสีแดงก็จะเป็นเหมือนช่องงูใช่ไหมช่องลดลงเนาะ ถ้าเราตอบคำถามถูก เราก็จะไม่เดินไปไหนหรอก แต่ว่าถ้าเราตอบผิดนะ เราก็ต้องตกลงมาข้างล่างนะฮะ นี่เห็นไหมครับ อันนี้บันไดนะ อันนี้ตอบผิดก็เลยอดขึ้นนะครับ เดินต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆไปลองทำไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปแล้ว สวัสดีครับ